จะไปดอนทองไง
ถ้านี้เขาเอา
นี่แกเรานี้มีคนอยู่บ้านเปล่า
มีคนอยู่
อ๋อนี่มีอยู่นี่นะ นะ อ๋อ มีคนอยู่บ้านด้วย โอ้พอดีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กี่คนเอ่ย
อันนี้อยู่สี่คนค่ะ
สี่คนใช่ไหม สี่คน เอาข้าวมา
ข้าวเอามาชุดหนึ่งก่อนครับ
เอาข้าวมาสองปลาป๋องสองเลยเนี่ย
ข้าวสองปลากระป๋องสอง
ขนมยกมาเลย
ร้านนี้คนอยู่
น้ำท่วมไหมเนี่ย
ท่วมค่ะท่วม
เหรอโอ้ ท่วมเข้าบ้านได้ดิ
ไม่เข้าเลยเข้าหลังบ้าน
โอ้เหรอ วางข้างนี้ก็ได้ วางกันตรงนี้นะเรื่องเนาะเดี๋ยวจะค่อยค้นเอาแล้วกันนะ มีเยอะครับ <coughs>
เอามาให้หนูหน่อย มีของเล่นเด็กไหมผู้หญิง
มีตู้เย็นไหมโอเคอันนี้นมสดต้องแช่เย็นหน่อยนะครับเพราะทำเมื่อเช้านี้เอง เดี๋ยวเย็นๆแดดมันร้อนด้วย <coughs> ที่นี่ของตันดีนะ พี่โป้ ผิดช่องผิดทางโทษที จะไปดอนทองมาออกตรงนี้เฉยเลย
ต้องเยอะครับ
เอิญว่าสิริชินแล้วค่ะ
สิริ ผลไม้ ก็มีคนอยู่เดี๋ยวให้เข้ามาเอาเดี๋ยวไปจากนู้น อันนี้
ชุดแม่อาจารย์
ครบยังครบหมดยัง ครบแล้วใช่ไหม อันนี้มาให้ญาติโยมนะใครว่ามาแจกนะครับ
จากไหนคะเนี่ยลุง
อ๋อผมมาจากเมืองกาญโยม จากสายกน้อยครับ เอาเก็บเอานะเครื่องครัวครบนะครับจะได้ประหยัดตังค์โอเคครับผม ไปบ้านนู้นครับ ของเล่นไหมเด็ก นี่ของเล่น
นี่ไงมาตกขาอีกแล้ว ค่ะชุดนึงค่ะ
ครับ ไป <coughs> วางนี้
นี่อีกชุดหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับครับจุดหนึ่งทางนู้นเลย
เขามีเด็กไหมเอ่ย ทางนี้ก็ได้มั้ง
ไม่มีมั้ง ไม่น่าจะมีอะครับผิดทาง แต่ก็มาเจอ ครับผิดช่องผิดทาง
ป้าไม่มีเด็กใช่ไหมคะ มีเด็กไหมคะ
ครับ
มีอยู่คนหนึ่งนอนอยู่
จานเอาข้าวหนึ่ง อ๋อ มีเด็ก
อยู่อีกคนโยม
ฮะ
อยู่อีกคน
อยู่กันสามคน
ตามคนใช่ไหมเอาข้าวมาส่ง
จ้ะ
ข้าวสองครับ
ข้าวส่ง ครับเอาเดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้เนาะไก่จุงรถเครื่องหน่อยก็ได้เดี๋ยววางบนโต๊ะดีกว่า
ค่ะไม่ค่อยดี
ไม่เป็นไรเลยโยม <coughs> เอาวางนี่แหละข้างบนนี่เลยนั่นแหละ ไข่แผงเนี้ยไม่แข็ง
อ้าวยังไม่แพง
ไม่แข็ง <coughs> นั่นกันไป เพราะบ่าย 2 โมงกว่า ขนมนะโยม จะ
จ้ามาแจกแล้ว
ครับผม
ขอให้
<coughs> เครื่องครัวจะได้ประหยัดเนาะ
จ้า
จะได้ประหยัดกันนะครับ
ตอนนี้ไม่ได้ไปไหนเลยออกไหนไม่ได้
ครับโควิดใช่ไหมโควิด
โควิดจ้ะ
ใช่ครับโควิดครับ
ทำเป็นลงกลางนะ เอาเกิบออก
<coughs> มีตู้เย็นใช่ไหม
มีจ้ะ
โอเคครับ จะได้เอาพวกขนมเพราะขนมเนี่ยทำมาเมื่อเช้านี่นะครับ
จ้ะขอบคุณมากจ้ะ
นี่ยังไม่ครบ เรียกครับรอ ไข่แผงหนึ่ง <coughs> อะไรไข่แผง
มีกี่คนนะเอามาเยอะเยอะ
นี่โอเค
เด็กโตเด็กผู้หญิงอ่ะ
พอดีเลยของเล่น
โตยังฮะ
โตละ
เด็ก เล่นได้ปีโป้โอเค ครบนะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
อันนี้เอามาแจกนะโยมนะจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ
จ้า จ้า
โอเคโชคดีนะครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ครับครับผมครับผม
ค่ะ
ไปครับพอดีมาผิดทางนะโยม ก็เลยต้องเลยตามเลยอ่ะหลังนู้นอ่ะหลังนู้นไม่ได้ survey ดูเลย ใช่ หลังนู้นได้ survey ดูยัง ฮะ
ไม่ได้ออกลำทองหรือจะวนนี้ออกไปเลย
เส้นนี้มันไปนู่นไม่เหรอ เส้นนี้มันไปลำเหยเดินแล้วนะกลับนะเนี่ย
ถ้าขวาก็ลำ
เหรอ
ลำมีตลาดนัดก็เดิมนู้นน่ะ
เนิน
ถ้าไปตลาดนัด
ตรงนั้นแหละรอตรงทางตลาดนัดก็เดิม
หรือว่าจะเลาะดู
เราเลี้ยวขวาตรงนี้บ่ เลี้ยวขวาตรงนี้นะ
ลุงเลี้ยวตรงนี้ไหม
ถ้าออกตลาดนัดมันก็มันออกทางเดิม
ครับ
แต่เราต้องไปตรงนี้
ที่ไปดอนทองฮะ
เฮ้ยบ่ไปแล้ว
เอาไปเหรอ
แล้วนี่มีบ่
โอ้โหลองเลาะไปก็ได้
ไป
หรือจะวนนี้
แล้วก็ลองไปที่วัดเอาไปตรงนี้ต่อตรงนี้ก็ได้
โอเค
วนนี้ออกค่อยวนออกนี่ก็ได้
แล้วตรงเนี้ยมีบ้านอยู่ตรงเนี้ยมีอยู่หลังอ่ะ
สองหลังนี่อาจารย์หัวมุมนี่ไง
ไม่ได้ไปสำรวจดูลองดูที่มีเปล่า ตรงเนี้ย ลองดูที่มีไหม <coughs> ลองดูทุนหลังนู้นอ่ะหลังนู้นอ่ะ เออเมื่อหลังนู้นอ่ะ ฮะที่หลังนู้นอ่ะ
ระวังรถนะ
หลังนู้นมีป่ะ ไป survey ดู ผิดช่องผิดทางนิดหน่อยโล่งทาง จะไปดอนทองมาออกนี่ งงตึ๊บ ไปเลย ไป ไป โอเค ยังไม่ขึ้น